ก็นึกได้ว่าต้องโทร 191 ก็ต้องเป็นศูนย์กลางเนี่ยที่ทำงานแบบสุดยอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ 17:08 น.นะครับกลับมาพบกันในแตกประเด็นครับวันนี้วันศุกร์นะครับรถติดครับและก็เป็นวันฮาโลวีนด้วยนะครับคุณผู้ชมที่จะออกจากที่ทำงานก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้สุดสัปดาห์เรายังคงต่อเนื่องเรื่องของเบอร์ 191 นะครับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายครับอย่างที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับสาเหตุที่โทรไปแล้วไม่ติดไม่ค่อยมีคนรับสายก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในศูนย์191 เนี่ยกะหนึ่ง 8 ถึง 10 คนครับแต่ว่าแต่ละวันมีคนโทรเข้าไปเนี่ยหมื่นกว่าสายนะครับมากกว่า 70% โทรเล่นโทรแกล้งเจ้าหน้าที่ครับก็เป็นสาเหตุทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ต้องการจะแจ้งเหตุจริงๆนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนไทยครับไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรก็มักจะนึกถึง 191 นะครับเพลิงไหม้อาชญากรรมน้ำไม่ไหลไฟดับก็โทรไป 191 ครับ วันนี้เรามีตัวอย่างจะเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีนะครับคุณผู้ชมโทรเข้ามาที่ช่อง 3 ครับหลังจากที่เรานำเสนอเรื่องของเบอร์ 191 ไปได้ 2 วันนะครับแล้วก็บอกเล่าเหตุการณ์ว่าเขาโทรศัพท์ไปที่ 191 โทรไม่ติดครับไม่มีคนรับสายสุดท้ายเสียทรัพย์ไปกว่า 10 ล้านบาทติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
ร่องรอยของความเสียหายเป็นส่วนหนึ่งที่ยังสะท้อนให้นึกถึงเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาจนทำให้คนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่มีกลุ่มควันและเปลวไฟลุกขึ้นที่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านเจ้าของบ้านรีบใช้โทรศัพท์มือถือโทรไปยังหมายเลข 191 ระหว่างที่ต้องวิ่งหาถังดับเพลิงและน้ำมาดับไฟจนผ่านไปกว่า 10 นาทีก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รับสาย
คนช่วยเหลือก็นึกได้ว่าต้องโทร 191 ก็จะหมุน 191 แล้วก็ประกบไว้ที่หูเลยนะคะแล้วก็วิ่งมาหยิบถังดับเพลิงเนี่ยค่ะไปให้เด็ก1ถังแล้วก็วิ่งไปอีกแล้วก็เอาถังที่2ไปแล้วก็ให้เขามาลากสายยางไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกแล้วแล้วก็ไม่ทราบด้วยว่ามีเบอร์อื่นนะคะ
ซึ่งในขณะที่เกิดเหตุเป็นเวลา 4 ทุ่มเศษคนในบ้านกำลังหลับครอบครัวของลูกชายที่มีลูกวัย 9 ขวบและ 14 ขวบวิ่งไปรวมตัวกันที่ระเบียงหลังห้องนอนชั้น 3 ก่อนที่ทั้ง 4 คนจะตัดสินใจกระโดดลงมาจากระเบียงด้วยความสูงกว่า 5 เมตรเพื่อหนีจากไฟไหม้จนมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือในช่วงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ทางเจ้าของบ้านได้พยายามโทรไปยังหมายเลข 191 เพื่อแจ้งเหตุนานกว่า 10 นาทีซึ่งหากมีเจ้าหน้าที่รับสายก็อาจจะช่วยลดความสูญเสียได้มากกว่านี้ค่ะ เรื่องราวความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวสุรพันธ์ที่ต้องการให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบการโทรแจ้งเหตุที่ควรมีความรวดเร็วมากกว่านี้
ก็ดิฉันคิดว่ามันยังเหมือนเป็นจุดอ่อนนะคะที่เป็นช่องโหว่ตรงนี้ที่ประชาชนไม่ได้รับการประชาสัมพันธ์จริงๆนะคะบางทีเขาจะแจกโบรชัวร์บ้างมันก็ไม่ถึงทุกมือมันไม่มีใครจะจำได้เบอร์ที่ต้องเป็นเบอร์ให้เด็กก็จำง่ายคนแก่ก็จำได้นะคะไม่ใช่เบอร์ยาวๆแล้วอย่าเปลี่ยนเบอร์บ่อยอย่าเสริมเบอร์อะไรเข้ามานะคะมันต้องเป็นศูนย์กลางเนี่ยที่ทำงานแบบสุดยอดดีที่สุดเหมือนประเทศที่เขาเจริญแล้วอ่ะเป็นอุทาหรณ์ว่าเตือนสติเรานะแล้วให้เราปรับปรุงตรงนี้กันขึ้นให้บ้านนี้เป็นหลังสุดท้ายที่เสียหายแยะขนาดนี้แล้วลูกๆหลานๆเจ็บขนาดนี้นะคะให้มันจบไปกับตรงนี้แล้วเขาทำทุกอย่างให้มันดีสุดยอดแบบประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะจะจ้างคนกี่คนมานั่งก็ต้องยอมเพราะเราไปทุ่มเทอย่างอื่นตั้งแยะนะคะมันจะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นอีกแยะเลยถ้าเราไม่จับจุดนี้ขึ้นมาพัฒนาจริงๆจังๆค่ะ
ความหวังที่ต้องการเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของการโทรแจ้งเหตุผ่านทางระบบสายด่วนเป็นสิ่งเดียวที่ผู้ประสบเหตุรายนี้ต้องการเห็นเพื่อลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต วิโรจน์ สุขศรีถ่ายภาพอรวรรณ ฤทธิไกร รายงาน
คุณหมอพูดถึงกรณีนี้ได้อย่างชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วนอกจากเบอร์191แล้วยังมีอีก1เบอร์สำหรับการรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้นั่นก็คือ199นะครับทีมข่าวแตกประเด็นก็เลยตามไปดูครับว่าศูนย์ปฏิบัติการรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้199ทำงานกันอย่างไรติดตามได้จากคุณวุฒิชัยจิตชื่นครับ
ผมอยู่ที่ศูนย์วิทยุพระรามหรือ 199 ซึ่งเป็นที่รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เราจะมาดูสิครับว่าที่นี่ทำงานกันอย่างไรครับ
เพจรังต่อใช่ไหมคะ ขอรายละเอียดสถานที่เกิดเหตุค่ะ
นี่คือการรับแจ้งเหตุจากประชาชน
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ของศูนย์วิทยุพระรามหรือ 199 โดยการแจ้งเหตุจะเริ่มจากการรับสายและบันทึกข้อมูล จากนั้นจะมีการส่งข้อมูลเข้าไปที่ห้องวิทยุ เพื่อสั่งการให้รถดับเพลิงที่ตั้งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเข้าพื้นที่จุดเกิดเหตุโดยเร็ว จากนั้นจะมีการประสานข้อมูลไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น รถพยาบาล การประปา การไฟฟ้า เพื่อทำการตัดกระแสไฟ หัวหน้าฝ่ายการสื่อสารศูนย์วิทยุพระราม 199 บอกกับทีมข่าวแต่ประเด็นถึงการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่นี่ จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยโทรศัพท์มีรับแจ้งเหตุ 20 คู่สาย
พนักงานของเรามีทั้ง รับโทรศัพท์ 199 แล้วก็เจ้าหน้าที่สื่อสารนะครับ แต่ละชุดประมาณ 15 ท่าน ใน 8 ชั่วโมงครับ
ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ของประชาชนที่โทรเข้ามาแจ้งเหตุ
ไปที่สถานีนี้สถานีเกิดเหตุ
และไม่มีผู้รับสาย ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกถึงปัญหาเกิดจากหลายสาเหตุ
ตำรวจดับเพลิงรับผิดชอบ นะครับแต่อยู่กระจาย อันที่หนึ่งก็คือเกิดจาก คนโทรเล่นนะครับ อันที่สองก็คือเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วพอได้ยินเสียงหวอหรือเสียงอะไรก็จะโทรมา199จะสอบถามว่าไฟไหม้ที่ไหน คนที่จะแจ้งเหตุเนี่ยก็ไม่สามารถจะโทรเข้ามาได้
สายด่วน 191 มีโทรศัพท์รับแจ้งเหตุ 60 คู่สาย ทำงานเวลา 8 ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ 8-10 คน ศูนย์วิทยุพระรามหรือ 199 มีโทรศัพท์รับแจ้งเหตุ 20 คู่สาย ทำงานเวลา 8 ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ 15 คน สายด่วน 191 ไม่ได้โปรโมทหมายเลข แต่ก็เป็นตัวเลขที่ประชาชนจำได้ ส่วนหมายเลข 199 เริ่มจะถูกลืม เนื่องจากมีการประชาสัมพันธ์ไม่มากนัก
ซึ่งเรามีการประชาสัมพันธ์ตลอดจริงๆหมายเลข199เนี่ยมีมานานแล้วครับเพียงแต่ว่า มันเป็นที่รู้จักกันของคนในกลุ่มน้อย
สำนักงานป้องกันสาธารณภัยหรือศูนย์รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ 199 ถูกถ่ายโอนมาอยู่สังกัดของกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2546 ในกรุงเทพมหานคร มีสถานีดับเพลิงใหญ่ 35 สถานี และสถานีย่อย 14 สถานี ตินภพศรีสวัสดิ์ถ่ายภาพ วุฒิชัยจิตชื่น รายงาน